Hi guys, this is Teacher Pie from Englogic. สวัสดีครับทุกคนครับผม Ajarn Pie จากเพจ Englogic นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นจับมือเขียน Extra ตอนพิเศษนะฮะนิดหนึ่งถามว่ามันพิเศษยังไง เพราะว่ามันก็ไม่ได้พิเศษอะไรมาก จริงๆ คือไม่ได้ตั้งใจจะทำคลิปจับมือเขียนวันนี้นะฮะแต่เผอิญรูดรูด feed Facebook เสร็จแล้วก็เจอประโยค ยาวๆ อันหนึ่งอ๋อต้องวาดหมันโถด้วยนะครับ แล้วก็เลยรู้สึกว่าอ่ะถ้าเราลองเอานี้ซึ่งเป็นประโยคในกระแสมั้งมันเป็นหรือเปล่า มาดูก็มาเล่นกันดูก็น่าจะ work ดีเหมือนกันเนาะได้เรียนรู้ไปด้วยสนุกไปด้วย ซึ่งจริงๆ แล้วตัวประโยคเนี้ยผมก็ได้ทำอะไรล่ะ ผมก็ได้ทำเป็นโพสต์ไปก่อนหน้าแล้วนะฮะประโยคก็คือบรีอันเนี้ยอยากทราบคนที่ไม่นับถือศาสนา เวลาที่เขาท้อแท้ เขาท้อแท้นี่คือไม่ใช่ชื่อของภูเขานะ เขาหาอะไรเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ โอเค as you can see, this is quite long เนาะแต่ก็ถามว่ามันยากไหม มันก็ไม่ยากขนาดนั้น เรามาเริ่มดูถอดไอเดียมาว่าเราจะทำอันนี้เป็นอังกฤษเราจะเริ่มยังไง ขั้นที่ 1 เราต้องมองหาก่อนว่า main idea หลักของเรื่องนี้มันคือตรงไหน main idea หลักก็คือเอาง่ายๆ มันคือ subject verb หลักใน main clause นะฮะ ซึ่งอย่างที่ผมได้พูดไปในคลิปที่แล้วว่าภาษาไทยเนี่ยหลาย ๆ ครั้งเรา omit the subject กัน omit คำนี้เนาะ omit คือเราละ subject กันนะฮะ ก็ subject เราใส่ไปก่อนเลยแล้วกัน จริง ๆ มันก็ต้องเป็นฉันอยากทราบอะนะ ไม่ว่าฉันนี้จะเป็นฉันผู้หญิงหรือผู้ชายก็ doesn't matter เนาะ so ดังนั้นตรงนี้เนี่ยมันคือฉันอยากทราบ เราก็จะได้ในส่วนของ clause นี้มาแล้วส่วนหนึ่งฉัน ตรงนี้เป็นnoun อ่ะผมเลิกเขียนตัวเลขแล้ว เอาระบบนี้ดีกว่า noun เนาะอยากทราบมันก็คือ want to know ถูกป่ะฮะ เอาอันนี้เราเอาเวอร์ชันกันง่ายๆ อยากก็อยากได้เนาะก็คือ want, so this is your verb อยากทราบจริง ๆ แล้วเนี่ยถามว่าทราบตัวเนี้ยมันเป็น verb กับเราด้วยหรือไม่ จริง ๆ ไม่ใช่นะ เพราะว่ามันเป็นจริง ๆ แล้วมันคือสิ่งที่เราอยากได้ ดังนั้นตรงนี้มันมาในรูปของต้องให้มันเป็น noun แหละ เพราะมันคือเหมือน I want it อะวิธีการพิสูจน์ noun แบบง่ายๆนะฮะ อันนี้ก็ฝากไว้แล้วกัน noun ทุกตัวมันจะเอา pronoun แทนได้หมด ดังนั้นถ้ามันไม่ใช่คนอยู่ก็เอา it เนี่ย pronoun it ไปแทน ไม่ว่ามันจะมาในรูปแบบอะไรก็แล้วแต่ไม่เชื่อลองดู สมมุติเราบอกว่า I want to go home เนี่ยไอ้ to go home เนี่ยส่วน phrase ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็น infinitive phrase ก็จริง แต่ฟังก์ชันของมันก็คือ noun นั่นแหละ เพราะ you สามารถเอา it มาแทนได้ you ได้ I want it ประโยคมันยังสมบูรณ์นะฮะ วิธีการพิสูจน์ว่าอันนี้มันเป็น noun phrase noun clause หรือเปล่าลองเอา pronoun ไปแทน โดยที่ pronoun ที่ใช้กันแทนบ่อยๆ ก็คือ it นี่แหละ เพราะว่าถ้ามันส่วนมากไอ้ปัญหาที่เราต้องพิสูจน์มันมักจะไม่ใช่คน โอเคนะฮะ so อ่ะฉันอยากทราบ so I want to know ใช่ไหมอ่ะผมก็ได้ส่วนนี้ผมลงมาเขียนก่อนข้างล่าง I want to know หลังจากนี้มันจะเริ่มยาวแล้ว เราก็ต้องมาแบ่งสรรปันส่วนก่อนนะ โดยตรงนี้ใครดูแล้วอย่าสับสนนะ ไอ้ noun ตัวเนี้ยผมหมายถึง to infinitive นี้นะ เพราะมันเป็นสิ่งที่เรา want ใช่ไหม มันมาในรูป infinitive นะ พูดไปในคลิปที่แล้วแล้วแหละว่า infinitive เป็นได้ทั้ง noun adjective แล้วก็ adverb อ่ะทีนี้ต่อมาเราต้องมาแบ่งส่วนกันแบ่งเริ่มตรงไหนดี อ้าว ตรงนี้ก็ส่วนหนึ่งโอ้เวลาที่เขาท้อแท้ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะฮะ ก็เป็นเนื่องจากท้อแท้มันเป็นอารมณ์ใช่ไหมเออมันเป็นอารมณ์ มันก็เราคงอาจจะถ้าเราเอาแบบง่ายๆเนาะเราก็อาจจะเอากริยาอย่างเช่น feel อะไรพวกนี้โยนโยนเข้าไป เขามันก็จะเป็นประธานของ clause นี้ให้เราอยู่ละนะนี้ส่วนหนึ่งนะ ส่วนอันนี้คือคนที่ไม่นับถือศาสนาก็อีกส่วนหนึ่งนะฮะ แล้วอันนี้คือเขาหาอะไรที่เท่ากับเรามี 3 ส่วนเนาะที่เราจะต้องมาทำงานกัน เราไปดูเอาส่วนไหนก่อนดีอะเอาเวลาที่เขาท้อแท้ก่อนก็ได้ เวลาที่ก็คือพูดถึงตรงนี้มันเป็นการกำหนดช่วงเวลาขึ้นมา มันก็เหมือนกับเวลาคุณเด็กก็คือตอนนั่นแหละ ตอนที่เขาท้อแท้น่ะ ตอนเด็กตอนนั้นตอนนี้ ดังนั้นมันก็คือ when นั่นแหละ โอเคไหมwhen ทีนี้เขาในที่นี้เราก็ต้องสันนิษฐานไว้ก่อน เนื่องจากว่าภาษาไทยก็ไม่ได้แบ่ง pronoun อย่างเราเรียกเขาในที่นี้แต่จริงๆมันไม่ได้หมายถึงคนคนเดียว เราหมายถึงคนหลายคน คนทุกคนที่ qualify เข้าสู่เป็นคนที่ไม่ได้นับถือศาสนา แล้วก็เราอยู่ในช่วงท้อแท้ ดังนั้น pronoun ที่เราต้องเลือกมาตรงนี้มันก็ต้องเป็น they เนาะเพราะต้องมากกว่าหนึ่งคนเนาะ when they เราอาจจะแบบว่า when they are down อย่างนี้ก็ได้ หรืออาจจะอยู่อาจจะเลือก when they are sad อ้าวก็ยังได้ หรือได้หลายคำแหละนะฮะ depressed อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน depressed อย่าลืมใส่ ed ด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะนะนี่เราได้ส่วนที่ 2 แล้วนะ well, like, I guess that's ส่วนที่ 3 เขาหาอะไรเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เดี๋ยวเราจะค่อยกลับมาทำไอ้คนไม่มีศาสนากันทีหลังเนาะเขาหาอะไรนี่ก็อีกแล้วเอาเมื่อกี้ผมลืมแกะให้เวลาที่อันนี้ก็คือ when เนาะก็เป็นตัว conjunction ก็เป็น conjunction ในกรณีนี้เป็น conjunction ที่เชื่อม clause เนี้ย clause they are down เนี่ยเข้ากับส่วนอื่นๆ เขาตัวนี้ก็เป็น noun. Oh no, it's not a noun. Oh, I'm sorry. <laughs> ฉันก็ไม่ใช่ noun เป็น pronoun เอ้ย pronoun pron อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ก็เป็น pronoun หน้าที่ subject เหมือนกันของ clause นี้ อันนี้ก็หน้าที่ subject ของ main clause โอเค ส่วนท้อแท้ตรงนี้เนื่องจากว่ามันเป็น feeling ใช่ไหม จริงๆ ถ้าอยู่เปลี่ยนเป็น feel down ก็ได้แหละ แต่ว่า it's my preference ที่จะเลือก are down มันไม่ได้ต่างกัน เพราะมันเป็น verb ที่บอกถึงอารมณ์ความรู้สึกนะอยู่บอกว่า he is down, he is depressed, he feels depressed เหมือนกันเนาะ ดังนั้นตรงนี้มันก็คือมี verb อยู่ตรงนี้ แล้วมันก็ส่วนท้อแท้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เรารู้สึกใช่ไหมมันก็จะต้องเป็น adjective ใช่ไหมโอเค อ่ะ นี่ก็เหมือนกัน นี่แยกออกมา ตรงนี้แยกข้างบนข้างล่างนี่ก็คือตัว when ใช่ไหม conjunction ตรงนี้ อันนี้คือ they เป็น pronoun เขียนผิดเป็น noun are, this is your verb and ตัวใดตัวหนึ่งในนี้แล้วแต่อยากเลือกเอา down ก็แล้วกันง่ายๆดี อันนี้ก็เป็น adjective ไปนะฮะ ทีนี้พอมาเขาหาอะไร ไม่ต้องมาแบบอ่ะเขานี่เหมือนเดิมเนาะลูกศรไปทางนั้น เดี๋ยวพื้นที่ไม่พอนะฮะ ลูกศรไปทางนี้แล้วกันนะครับ นี่เป็น pronoun ซึ่งก็เป็น subject ของ clause นี้ นี่ก็เป็นอีก clause หนึ่งเขาหาอะไร ตรงเนี้ยภาษาไทยพูดว่าเขาหาอะไร แต่ว่าภาษาอังกฤษมันไม่ใช่ find อะไรอย่างนี้หรอกนะ เออ what they find จริงๆเขาถามว่าใช้ find ได้ไหมก็เกือบเกือบเกือบก็พอจะไหวอยู่ แต่จริงๆแล้วถ้าจะเอาแบบ common เนี่ย จริงๆ มันไม่ใช่เขาหาอะไร จริงๆ คือเขาใช้อะไร หรือเขาไปยึดเหนี่ยวจิตใจกับอะไรนะฮะ ถ้ายึดเหนี่ยวก็ใช้กริยา hold on to ก็ได้ hold แล้วก็ on to จะเป็น preposition นะครับอ่ะเอาเป็นอย่างเงี้ยรูปเนี้ยง่ายดีก็คือเขา hold on to อะไรอ่ะได้กริยาแล้วนะ ก็เป็นต้องเป็นเนื่องจากเราไม่รู้ว่าสิ่งนั้นเป็นอะไรฮะ what they hold on to โอเคก็คือจริงๆอันนี้เป็นแบบง่ายๆมากเลยถามว่าอ้าวแล้วจิตใจอาจารย์ยึดเหนี่ยวอะไรมันไปไหน มันอยู่ใน hold on to หมดแหละนะฮะคือแบบว่าเขาจับอะไรยึด คือในภาษาอังกฤษพูดอย่างนี้get เลยว่ามันคือยึดเหนี่ยวจิตใจนั่นแหละเพราะว่าเนื่องจากไอ้ down ไอ้ sad ไอ้ depressed อันนี้มันเป็นความรู้สึกใช่ไหมมันก็ไม่ต้องไปหาแบบ <laughs> ไม้เท้ามาเกาะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่งั้น มันจะต้องเป็นอะไรที่ abstract อยู่แล้ว ดังนั้นคือแค่นี้พอ what they hold on to นะฮะพอละ ทีนี้เราเหลืออะไรอ่ะเราเหลือในส่วนของคนที่ไม่นับถือศาสนาก็คือ เราตีให้มันเป็น clause แยกไปก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยมารวมกัน อ่ะก็คนก็เป็น อันนี้เป็นpeople เป็น noun ไปนะฮะ ทีนี้คนที่ไม่นับถือศาสนาจริงๆแล้วก็คือคนที่ไม่มีศาสนานะฮะคนที่ไม่มีศาสนานั่นเองนะฮะก็คืออันนี้ไม่นับถือคือไม่มีนะเท่ากับว่าไม่นับถือตรงนี้ก็คือ verb ของเราใช่ไหม แล้วก็มีแต่ว่าอย่าลืมเดี๋ยวเราจะกลับมาตรงที่ศาสนาไม่มีอะไรนะฮะไม่มีอันนี้ก็คือ noun นะศาสนาคือ noun อยู่ละปึ๊บ ส่วนไอ้ที่เนี่ยทำให้ clause ตั้งแต่คำว่าที่เอ้ยไม่ใช่ clause สิใช่ไหม อ๋อใช่ใช่เป็น clause คำว่าที่มาจนถึงศาสนามาเป็น adjective clause ขยายคนก็เป็นการบอกว่าคนผู้ซึ่งไม่มีนั่นเองดังนั้นก็ เขียนไว้ก่อน people who do not don't have ไม่มี ศาสนาหนึ่งเดียวพอก็ religion ปึ๊บ นะฮะเนี่ยก็จะได้ทรงนี้ออกมานี่คือองค์ประกอบที่เราจะมาประกอบกันนะครับทีเนี้ยเราก็ดู อ่ะถ้าเราจะเอาแบบดื้อๆเลย ถามว่าเราต้องมา identify ก่อนสิ่งที่เราอยากรู้จริงๆอยู่ตรงไหน ถ้าเทียบจากภาษาไทยอยากทราบ คนที่ไม่มีตรงนี้มันนี่ไม่ใช่สิ่งที่อยากรู้ เวลาที่เขาท้อแท้นี่ไม่ใช่สิ่งที่อยากรู้เขาหาอะไรไปที่ยึดเหนี่ยวนี่คือสิ่งที่เราอยากรู้คือไอ้อะไรเนี่ยแหละถูกไหมก็คือฉันอยากทราบว่าอะไรที่เขายึดเหนี่ยว ดังนั้นไอ้สิ่งนั้นอยู่ไหนอยู่นี้ โอเคไหมและสิ่งนี้มันก็จะต้องเอามาไว้ข้างหน้านะฮะเอามาไว้ข้างหน้าสุด ผมจะไม่มีพื้นที่แล้วสินะ แต่ผมใช้วิชามารในการเลื่อนเอาก็ได้ เราก็เอาอันนี้ไป what นี่คือสิ่งที่เราอยากรู้นี่ถูกไหมล่ะ ผมลบสีฟ้าออกก่อนนะจะได้ง่ายๆ <laughs> ไม่ลบหมดอีกโอ้ stroke eraser นี่ไงแล้วลบให้หมดทีเดียว very good โอเค ผมยกขึ้นมาแล้วนะก็เป็น I want to know ส่วนแล้วก็ what จะอยู่เดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าไอ้ข้างหลังเนี่ยมันคืออะไรนะ what ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ย เรายังเอา they hold on to ขึ้นไปไม่ได้เพราะว่า what they hold on to มันยังไม่รู้ว่า they คือใครเราต้องบอกก่อนว่า they คือใครแล้วส่วนที่บอกว่า they คือใครอยู่ไหนล่ะ นี่ ก็เอาอันนี้ขึ้นไป ดึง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  เอาไว้ตรงนี้ ทำให้มันเล็กหน่อยก็แล้วกัน อ่ะเล็กลง ได้ไหม ได้อยู่แหละเนาะ <laughs> เอายังไงดี เลื่อนอันนี้ เลื่อนอันนี้นิดนึงนะเอามาไว้ข้างหน้ามันจะได้ไม่เกยที่ซะจนเกินไป There we go There we go. Okay, better. Okay. I want to know what people who don't have a religion ตอนนี้เราได้ ฉันอยากรู้ว่าอะไรที่คนที่ไม่มีศาสนา ทีเนี้ยเราจะเอา เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไอ้ส่วนนี้ไปไว้ล่างก่อน ปึ๊บ เราอยากจะเอาไอ้เนี้ยขึ้นมาต่อเนี่ยแหละ เพราะว่ามันจะได้เป็นเขา hold on to อะไรถูกไหม แต่ทีนี้ลองตัดทิ้งตัวหนึ่ง ตัวไหนล่ะที่เราจะตัด ก็คือตัวนี้ เพราะอะไร เพราะมันมีอยู่แล้ว มันคือไอ้ people ที่ว่านี่เอง มันมีอยู่แล้วนะฮะ ดังนั้นเราก็ตัดลบ อย่างลบละ ลบ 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 และ hold on to hold on เนี่ยhold hold เนี่ย ก็จะมาเป็น verb ของ people ดังนั้นเราจะยกขึ้นไปเลยนะ แล้วก็ยก hold on to ยกขึ้นมาตรงนี้ มาต่อประโยคกันตรงนี้เนาะ นะทีนี้เราได้ I want to know what people who don't have a religion hold on to ที่เหลือก็คือเมื่อพวกเขาเศร้าหงอยอะไร ยึดเหนี่ยวจิตใจเวลาท้อแท้ ก็คือเนี่ย when they are down เนี่ยเราก็ยกไปได้เลย อันนี้เป็น clause ที่ทำหน้าที่อะไร เดี๋ยวเรามาวินิจฉัยกัน ยกนี้ขึ้นมาก่อน ไว้ตรงนี้ปึ๊บ นี่ไง เห็นไหมทุกคนประโยคอะมันไม่ได้ทำยาก อยู่ที่ว่าคุณรู้วิธีการทำหรือเปล่า ถ้าคุณรู้วิธีการทำแยกธาตุมันได้ทั้งไทยอังกฤษเนี่ย มันก็จะได้วิธีการสร้างประโยคที่แบบค่อนข้างจะ foolproof ว่าเขียนออกมายังไงมันก็ไม่ผิดนะฮะ อ่ะ เนี่ยอันนี้เราประโยคของเราได้แล้ว มันก็คืออันนี้นี่เอง I want to know what people who don't have a religion hold on to when they are down แต่เราสามารถตัดให้มันสั้นได้ เราสามารถตัดให้มันสั้นได้ เพราะอะไรเอ่ย ลองมาดูนะฮะ ไอผมแยกธาตุให้ใหม่นะ clause หลักอยู่ตรงนี้ I เป็น subject, so this is your pronoun pron ซึ่งเป็น subject want is your main verb ใช่ไหม ส่วน to know เนี่ย มันจะเป็น infinitive ที่ function noun นะฮะ ดังนั้นผมจะเขียนว่า noun แล้วก็ infi ด้วยแล้วกันเนาะ แต่หลังจากนั้นเนี่ย มันคืออะไร หลังจากนั้นเป็นสิ่งที่ทำหน้าที่เป็น noun clause ที่เป็นกรรมของ know หมดเลย มันเหมือนประโยคอย่างนี้ I know your name เนี่ย name โอ้โห เขียน name ได้อุบาทมาก name เนี่ย ก็เป็นคำนามที่เป็นกรรมของ know เพราะโดนรู้ไง นะฮะ ดังนั้น know มันก็รับกรรมมีกรรมได้ไงเป็นสิ่งที่มันโดนรู้อ่ะ ดังนั้นไอ้สิ่งที่หลังจากเนี้ยก็คือเป็นกรรมของ know หมดเลย ถามว่า เอ้าหมายความว่ารู้แล้ว ไม่ใช่ ไม่ได้รู้แล้ว แต่เป็นสิ่งที่อยากจะรู้ โอเคไหมฮะ เออ ดังนั้นคือทั้งก้อนเลยนะ ถามว่าก้อนใหญ่แค่ไหนจริงๆก็ทั้งหมดนี้เลยอ่ะ เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยคือ noun clause ก้อนเบ้อเร่อเท่อเลย ซึ่งข้างในอ่ะก็แบ่งให้เป็นอีก 2 clause ถามว่าไม่เชื่ออาจารย์ทำไมมันยาวจัง noun clause ก้อนเบ้อเร่อเท่อเป็นไปได้ไง ก็ลองพิสูจน์ดูดิ เอา it มาวาง I want to know it จบ เห็นปะเอา that มาวางก็ได้ เอา that ก็เป็น pronoun ได้เหมือนกันในบางจังหวะ I want to know that เห็นปะเออ มันเป็น noun clause ทั้งก้อนเลยนะ อ่ะ ทีนี้ โอ้โอลบลบ ในไอ้ก้อนนี้มีอะไร อ่ะ มาวินิจฉัยกันต่อนิดหนึ่งเอ๊ะ ผมไม่แน่ใจว่าการสอนแบบนี้ทุกคนจะชอบหรือเปล่านะ หรือมันละเอียด มันจุกจิกเกินไปหรือเปล่า ไม่รู้ แต่ผมมีความเชื่อว่าถ้า you แบ่งได้ แยกธาตุได้ทั้งไทยและอังกฤษ you จะเขียนอะไรมันก็ไม่ผิดนะฮะ อ่ะ โอเค ผมก็จะแยกต่อ ในนี้แบ่ง clause โอ้โอ้ wait ก่อนที่เราจะแบ่ง clause มันสามารถย่อได้ด้วยนะฮะ ไอ้ส่วนเนี้ย ไอ้ความหมายของส่วนเนี้ย มันย่อได้ ทำไม มาดูกันก่อนมันคืออะไร อันนี้เป็น clause แน่นอน มี don't have เป็น verb โดยที่มี not เป็น adverb อยู่ในนั้น อ่ะ ผมได้พูดไว้ในคลิปที่แล้วนะว่า not คือ adverb นะฮะ ส่วนไอ้ who เนี่ยทำหน้าที่เป็น subject นะครับ ซึ่งมันคือ pronoun มันคือ relative pronoun ทำหน้าที่ subject นะครับ แล้วก็ a เป็น adjective ให้กับ religion and religion is noun ซึ่งเป็นกรรมของ have ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ clause นี้ที่วงสีน้ำเงินไว้เป็น adjective clause ของ people หรืออีกชื่อหนึ่งคือ relative clause ซึ่ง relative clause ก็คือ adjective clause นั่นแหละนะฮะ ซึ่งอันนี้เป็นessential relative ด้วย เป็น relative ที่จำเป็นด้วย ไม่ใช่แบบไม่จำเป็น เป็นแบบจำเป็น เพราะถ้าไม่มีเราจะไม่รู้ว่า people ที่ว่าคือกลุ่มไหน โอเคไหม ดังนั้นในทางทฤษฎี ถ้ามันเป็น adjective เราก็น่าจะสามารถเอา adjective อื่น ซึ่งให้ความหมายคนไม่มีศาสนามาแทนมันได้ ถูกไม่ถูก คำตอบคือถูก ถ้าเราเอาอันนี้ไปแทนก็ได้ without a religion อันนี้ preposition object of prep noun ซึ่งทำหน้าที่ object of preposition a adjective article เป็น adjective นะฮะ ผมจะย้ำเรื่องนี้เป็นประจำ ทั้งหมดนี้เป็น prepositional phrase และ prepositional phrase ต้องทำหน้าที่ either a noun or an adjective or an adverb, and in this case is an adjective เพราะว่ามันมาขยาย people ให้ความหมายเดียวกันเลยกับ who don't have a religion ดังนั้นคุณสามารถยกขึ้นไปแทนได้เลยว่าเป็นอย่างนี้แทน what people without a religion มันก็จะสั้นลง ไม่ใช่แค่นั้น ถามว่าแล้วมันมีคำคำเดียวไหมล่ะ ที่จะมาแทนได้ที่เป็น adjective เหมือนกันความหมายเหมือนกัน ในกรณีนี้มีก็คือคำว่า religion less เนี่ยคำนี้เป็น adjective สังเกตว่าเห็นเปล่าประโยชน์ของการแยกธาตุได้อะคือพอเรารู้อะไรเป็นอะไรอ่ะอันไหนมันฟังก์ชันยังไงใน part of speech แบบเป๊ะปังแล้วนะ เราจะเล่นกับมันได้แบบเนี้ย you จะเอาอันนี้ผมขออนุญาตเปลี่ยนสีให้สวยงาม ไม่สวยไม่ใช่ให้สวยงามหรอก เปลี่ยนสีเฉยๆอ้าวเวนเออผมขออนุญาตเปลี่ยนสีนิดนึงนะคือเราจะเอาแบบเดิมก็ได้แบบนี้ <laughs> That's not changing colors เราจะเอาแบบเดิมคือแบบนี้ก็ได้ ก็ยาวหน่อย เป็น clause ทำหน้าที่ adjective ขยาย people เหมือนกัน เราจะเอาแบบนี้ก็ได้เป็น prepositional phrase มาฟังก์ชันเป็น adjective ขยาย people เหมือนกัน เราจะเอาแบบนี้ก็ได้ เป็นคำคำเดียว แต่ถ้าเป็นแบบนี้ให้เอามันมาไว้ตรงนี้ โอเคไหมฮะ ก็ได้ 3 แบบ อ่ะสำหรับใครที่ปวดตับว่าเออมองกระดานแล้วงง อ่ะผมเขียนให้ดูแล้วกัน อย่างนี้นะ I ผมเขียนให้ดูไหม want to know what แบบแรกคือ people who don't have a religion จบแค่นี้ก่อนเนาะ แบบที่สองคือ อันนี้คือแบบแรก อันนี้คือแบบแรกนะ แบบที่สองขออนุญาตเขียนขี้เกียจ what people อันนี้แบบที่สองเนาะ without a religion แบบที่สองตึ๊บแบบที่สามคือ what religionless people เหมือนกันเลยทั้ง 3 แบบ ความหมายเหมือนกันเดะโดยที่นี่เป็น adjective clause A D J clause นี่เป็น prep phrase ที่ function เป็น adjective so effectively it is an adjective phrase. This is, well, like is just an adjective. แล้วแต่คุณเลือกอยากเลือกแบบไหนก็ได้ same thing นะฮะแต่ว่า you จะมาถึงจุดที่สามารถเล่นแร่แปรธาตุอย่างนี้ได้ you ก็น่าจะต้องสามารถแยกธาตุมันได้ก่อน โอเค So let's go back to this and ตรงนี้ถือว่าผมอธิบายไปหมดแล้วเนาะดังนั้นผมขออนุญาตลบนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวผมเขียนต่อไม่ได้ ลบตรงนี้ก่อนนะตึ๊บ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 อันนี้มันตัวอย่างมันอยู่ด้านล่างแล้ว สามารถกลิ้งกลิ้งกลิ้งวิดีโอย้อนกลับไปดูได้นะครับ แล้วก็ไปแคปหน้าจอหรืออะไรก็เอา โอเค done ทีนี้ what people แล้วเราก็ ลงมาแล้ว เราจะลงมาแล้ว hold on to hold on to ก็ hold เป็น verb เมื่อกี้เราได้พูดกันแล้วแหละ โดยที่ subject ของเขาอ่ะก็คือ people subject แน่นอน people เป็น noun แล้วก็เป็น subject ด้วย อ่ะผมต้องเขียน subject ว่า subj สินะ โอเค อ่ะ hold on to ตรงนี้อาจจะสงสัยกันว่า แล้ว on to เป็นอะไรอ่ะ Well, on to is a preposition. On to is a preposition. แล้วถามว่า อ้าว แล้วกรรมมันอยู่ตรงไหนอ่ะ Good question. กรรมมันก็อยู่นี่ ไอ้ what ตัวนี้แหละ ดังนั้น what ตัวเนี้ยก็คือ pronoun ก็คือ pronoun เพราะมันแทนสิ่งที่เราไม่รู้มันคืออะไร แล้วก็ตั้งค่าไปก่อน ตุ้ม อ่ะ อันนี้ก็คือ what เป็น object of preposition และยังเป็นคนเชื่อมเริ่ม clause ความเป็น noun clause ตรงนี้ด้วยนะ มีอีกวิธีหนึ่งที่ก็สามารถใช้เขียนได้เหมือนกัน อาจจะเรียกว่าเป็นวิธีทางการหน่อย อันนี้มันค่อนข้างจะเป็นแบบภาษาแบบบ้านๆ you สามารถเอา on to มาไว้ตรงนี้ได้นะ ก็คือเป็น I want to know on to what <laughs> people hold เออ มันก็ได้อะเออมันก็ได้แหละ คืออันนั้น คือมันมีแนวทางการเขียนอยู่อันหนึ่งที่เขาแนะนำก็คือว่าอย่าเอา preposition ไปห้อยท้ายไว้โดยที่กรรมของมันเนี่ย object of preposition มันไปอยู่ข้างหน้าเออแต่ว่าผมขอเลือกเวอร์ชันสีแดงนี้สอนก็พอละกัน เพราะว่าอันนี้มันคือแบบเวอร์ชันแบบภาษาแบบ ภาษาทั่วไปอะภาษาพูดภาษาเขียนแบบทั่วไปไม่ได้จริงจังอะไรมาก ภาษาแชทภาษาพิมพ์คอมเมนต์เนาะเอาแบบเวอร์ชันง่ายๆกันก่อน ส่วนที่เหลืออยู่คืออะไรล่ะ ก็คือส่วนนี้ ก็คือ clause ที่เป็นถามว่าเป็น clause อะไรคำตอบคือมันตอบคำถาม when ใช่ไหมมันให้แบบเอาง่ายๆคือมันให้เวลาเราอะเออว่าแบบเมื่อไหร่ hold on to ตอนไหน ดังนั้นเมื่อตอบคำถาม when อย่างเงี้ยเป็น adverb clause นะฮะ โดยที่แน่นอนไอตัว when เนี่ยก็เป็นเอาแบบตัวเดียวก่อนนะ conjunction they pronoun หน้าที่เป็น subject ของ clause ย่อยนี้ของตัวเอง are that's your verb you have down that's your adjective โดยที่ทั้งหมดรวมกันเป็น Power Ranger เป็น adverb clause modify อะไร modify hold พอตอบคำถามว่า hold เมื่อไหร่นะฮะ ก็ประมาณนี้ ในส่วนข้างล่างนี้คงไม่ต้องแก้อะไร ดังนั้นถ้า you จะเอามาใส่ข้างล่างเนี่ยมันก็เนี่ยก็หลังจากเลือกแล้วกันนะ คุณอยากจะเลือกแบบที่ 1 หรือ 2 หรือ 3 แล้วคุณก็มาต่อ Hold on to มาต่อเนี่ย hold on to when they are down หรือถ้าไม่อยาก down ก็เอา depressed หรืออะไรก็ไม่รู้ แล้วแต่เลือกมีหลายคำ sad whatever ได้เยอะแยะไปหมด adjective ที่มีความหมายอย่างเงี้ย search synonym เอาก็เจอ ก็ประมาณนั้นนะฮะ หวังว่าอันนี้คงจะช่วยให้ใครๆ พอจะเห็นลู่ทางได้ว่า เฮ้ย มันก็ไม่ได้ยากนี่หว่า <laughs> เราก็มันก็ไปได้นี่ แต่ว่าขั้นแรกคือว่าพื้นเราต้องแน่นในการตีความก่อนว่าอะไรมันคืออะไรนะฮะ ในเวลาการแปลจากอังกฤษ เออ sorry จากไทยมาอังกฤษ จริง ๆ ก็จากอังกฤษไปไทยด้วยนี่แหละ คือมันอาจจะต่างกันนิดนึงในเรื่องของการเรียบเรียงและการแบบกำหนดการแยกแยะการตีความนะฮะ ก็ต้องค่อยๆทำแบบนี้ไปนิดนึงเนาะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะ ถ้ารู้สึกเป็นประโยชน์ก็ช่วยแชร์ช่วยไลค์ สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ได้ อย่าลืมว่าสำหรับใครที่รู้สึกว่า เฮ้ย นี่มันเขียนง่ายไปหรือเปล่า อันนี้มันเป็นเวอร์ชั่นที่แบบผมตั้งใจจะแบบว่าสอนเฉพาะเอาแบบ basic เอาแบบใช้ถูกสื่อความรู้เรื่องและถูกต้องพอก่อน ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรกับมันมาก ถ้าใครที่อยากดูเวอร์ชันลูกเล่นมาก ให้ไปดูโพสต์ก่อนหน้าที่ทำwriting style IELTS style เอาไว้นะฮะ สวัสดีครับ